เหรียญสิบสตางค์เนื้อดีบุกแบบนี้ ปีไหนถูก ปีไหนแพง ถ้าท่านไหนมีอยากรู้ราคา ว่าที่ตัวเองมีอยู่ ขายได้ราคาถูกหรือราคาแพง มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ เอฟ ซี ครับ นี่คือเหรียญสิบสตางค์นะครับ เนื้อดีบุก ที่ผมนะครับจะนำเอามาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ รับชมรับฟังกันนะครับ เอฟ ซี ก็สิบสตางค์นะครับ เนื้อดีบุกแบบนี้ก็เชื่อว่านะครับหลายๆท่านนะครับคงน่าจะเคยเห็นนะครับ เอฟ ซี แล้วนะครับสมมุติว่า ถ้าท่านไหนมีนะครับเหรียญสิบสตางค์ซึ่งมีลักษณะนะครับเป็นเนื้อดีบุกแบบนี้นะครับอยากรู้ราคาว่านะครับนักสะสมเล่นกันหรือเปล่านะครับมาฟังคลิปนี้เลยนะครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนะครับรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญสิบสตางค์นะครับเนื้อดีบุกนะครับนักสะสมเล่นกันนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ เอฟ ซี ถ้าเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับแบบนี้นักสะสมนะครับยังไม่เล่นหากันนะครับ เอฟ ซี ซึ่งนะครับเหรียญ สิบสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อยและเหรียญห้าสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อย ว่ากันว่านะครับสองเหรียญที่ได้ผลิตออกมานะครับเป็นการผลิตออกมาจำนวนไม่มากนะครับหรือบางท่านก็เรียกว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ เอฟ ซี จึงนะครับถ้าใครมีเหรียญสิบสตางค์หรือห้าสตางค์เนื้อดีบุกปีสองพันห้าร้อยนะครับ เอฟ ซี ย้ำนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับไม่ใช่ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับเหมือน ในเหรียญตัวอย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับส่งรูปมาประเมินราคาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้นะครับ เอฟ ซี ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นสิบสตางค์เนื้อดีบุกนะครับปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับช่องบรบือรักเหรียญยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ทั้งสิบสตางค์นะครับทั้งห้าสตางค์ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับย้ำนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เอฟ ซี นะครับรับซื้อเฉพาะนะครับเหรียญ ดีบุกสิบสตางค์และ ห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี จุดสังเกตนะครับ เอฟ ซี ครับจุดสังเกตก็คือนะครับหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์หรือห้าสตางค์นะครับสองเนื้อดีบุกนะครับและก็สามนะครับเป็นนะครับปีพศนะครับ เอฟ ซี สองพันห้าร้อยนะครับแต่ในนี้คือสองสี่เก้าสามนะครับยัง ยังไม่ใช่แบบที่รับซื้อในคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ก็นะครับลองนะครับ ดูเหรียญที่บ้านดูก่อนนะครับ เอฟ ซี ถ้าตรงตามแบบที่เรารับซื้อนะครับในคลิปนี้ก็นะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับที่ช่องบรบือรักเหรียญกันนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ